ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ สันติภาพทุกย่างก้าว Peace is every step เขียนโดยท่านติช นัทฮันห์ แปลโดยประชาหุตานุวัฒน์และสุภาพรพงษ์พฤกษ์ ภาคหนึ่ง หายใจเถิดเพราะเธอมีชีวิต ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอันใหม่เอี่ยม ทุกวันเมื่อเราตื่นขึ้นมาในตอนเช้า เราจะมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใหม่เอี่ยมรอเราอยู่ ช่างเป็นของขวัญอันมีค่าเสียนี่กระไร เราสามารถที่จะใช้เวลาทั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ เพื่อนำความสงบ ความชื่นบาน และความสุขมาสู่ตนเองและผู้อื่นได้ ความสงบสันตินั้นอยู่ที่นี่และเดี๋ยวนี้ในตัวเรา ในทุกสิ่งที่เรากระทำและมองเห็น ปัญหาอยู่ที่ว่าเราสัมผัสมันได้หรือไม่ เราไม่ต้องเดินทางไกลแสนไกลเพื่อชื่นชมท้องฟ้าสีคราม เราไม่ต้องเดินทางออกนอกเมือง หรือแม้กระทั่งออกนอกละแวกบ้านของเราเพื่อชื่นชมกับดวงตาที่สวยงามของเด็กๆ แม้แต่ลมหายใจก็สามารถเป็นต้นกำเนิดแห่งความชื่นบานของชีวิตได้ เราสามารถที่จะหายใจ เดิน และกินอาหาร โดยสัมผัสถึงความสุขที่มีอยู่อย่างเหลือเฟือได้ คนเรามักจะเก่งมากในการเตรียมตัวที่จะดำรงชีวิต แต่เรามักจะไม่ค่อยได้เรื่องเมื่อดำรงชีวิตจริงๆ เรารู้ว่าเราจะอุทิศเวลาสักสิบปีเพื่อที่จะเรียนให้ได้ปริญญาสักใบหนึ่ง เราเตรียมการอย่างมากมายเพื่อที่จะได้งานทำ เราพร้อมที่จะทำงานอย่างหนักเพื่อรถยนต์สักคัน หรือเพื่อบ้านสักหลังเป็นต้น แต่ยากเหลือเกินที่เราจะระลึกได้ว่า เรามีชีวิตอยู่ในขณะปัจจุบัน ซึ่งเป็นขณะเดียวเท่านั้นที่เรามีชีวิตอยู่ได้ เราสามารถเป็นสุข ชื่นบาน และสงบเย็นได้ในทุกลมหายใจเข้าออก และทุกย่างก้าวที่เราเดิน เพียงแต่เราจะต้องตื่นอยู่เสมอ หรือมีชีวิตอยู่ในขณะปัจจุบันเท่านั้น หนังสือเล่มน้อยนี้เปรียบเสมือนระฆังแห่งสติที่กำนันมาเพื่อเตือนให้ระลึกอยู่เสมอว่า ความสุขจะมีอยู่ในขณะปัจจุบันเท่านั้น จริงอยู่การวางแผนเพื่ออนาคตเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต แต่การวางแผนนั้นจะเกิดขึ้นได้ก็ในขณะปัจจุบันเท่านั้น หนังสือเล่มนี้คือคำเชิญชวนให้กลับสู่ขณะปัจจุบัน เพื่อสัมผัสกับความสงบและความชื่นบาน ที่นี่และเดี๋ยวนี้ ฉันจะนำเสนอประสบการณ์และวิธีการบางอย่างที่อาจจะเป็นประโยชน์ แต่โปรดอย่ารอจนกว่าจะอ่านหนังสือเล่มนี้จบจึงค่อยหาความสงบเย็น ความสงบสุขมีอยู่แล้วในทุกขณะ สันติมีอยู่แล้วในทุกก้าวย่าง เราจะเดินจูงมือกันไป ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ ดอกแดนเดเลียนเก็บรอยยิ้มของฉันไว้ การที่เด็กยิ้ม การที่ผู้ใหญ่ยิ้ม เป็นเรื่องสำคัญมาก ถ้าเรารู้จักยิ้มในชีวิตประจำวันของเรา ถ้าเราอยู่อย่างสงบสุข ไม่เฉพาะเราเองเท่านั้นที่จะได้รับประโยชน์ แต่ทุกๆคนจะได้รับประโยชน์ด้วย ถ้าเรารู้วิธีดำรงชีวิตจริงๆแล้ว จะมีอะไรดีไปกว่าการเริ่มต้นวันใหม่ด้วยรอยยิ้ม การยิ้มเกื้อกูลต่อความรู้ตัวทั่วพร้อมและความตั้งใจมั่นที่จะดำรงชีวิตอย่างสงบสุขและชื่นบาน แหล่งกำเนิดของรอยยิ้มที่แท้จริง คือจิตใจที่ตื่นอยู่เสมอ ทำอย่างไรเราจึงจะไม่ลืมยิ้มเมื่อเราตื่นขึ้นในตอนเช้า เราอาจจะแขวนเครื่องเตือนสติไว้ เช่น กิ่งไม้ ใบไม้ ภาพวาด และถ้อยคำดลใจไว้ที่หน้าต่าง หรือบนเพดานเหนือเตียงนอน เพื่อที่เราจะสังเกตเห็นได้ทันทีที่เราตื่นขึ้นมา เมื่อเราฝึกยิ้มจนชำนาญแล้ว เราอาจจะไม่ต้องอาศัยเครื่องเตือนสติอีกต่อไป เราจะยิ้มทันทีที่ได้ยินเสียงนกร้อง หรือเห็นลำแสงตะวันสาดส่องเข้ามาทางหน้าต่าง การยิ้มช่วยให้เราต้อนรับวันใหม่ด้วยความอ่อนโยนและความเข้าอกเข้าใจ เมื่อฉันเห็นใครยิ้ม ฉันรู้ทันทีว่าคนคนนั้นกำลังอยู่อย่างรู้ตัวทั่วพร้อม ศิลปินมากหลายได้นำรอยยิ้มน้อยๆนี้มาประดับไว้ที่รูปปั้นและภาพวาดนับไม่ถ้วน ฉันเชื่อว่ารอยยิ้มนี้จะต้องปรากฏอยู่บนใบหน้าของนักปั้นและนักวาดเหล่านั้น ในขณะที่เขากำลังทำงานของเขาอยู่อย่างแน่นอน นักวาดที่กำลังโกรธเกรี้ยวจะนฤมิตรอยยิ้มเช่นว่านั้นกระไรได้ รอยยิ้มของโมนาลิซานั้นบางมาก เป็นเพียงนัยยะที่จะยิ้มเท่านั้นเอง แต่นั่นก็เป็นการเพียงพอแล้วที่จะผ่อนคลายกล้ามเนื้อต่างๆบนใบหน้าของเรา เพื่อขจัดความกังวลและเหนื่อยล้าให้หมดไป ยิ้มเพียงน้อยนิดที่ริมฝีปากของเราช่วยเสริมสร้างความรู้ตัวทั่วพร้อมและความสงบเย็นได้อย่างมหัศจรรย์ มันนำกลับมาซึ่งสันติที่เรานึกว่าเราได้ทำหล่นหายไปเสียแล้ว ยิ้มของเราจะทำให้เราและคนรอบข้างเราเป็นสุข แม้เราจะใช้จ่ายเงินมากมายเพื่อซื้อของขวัญให้กับทุกๆคนในครอบครัว แต่ก็ไม่มีของขวัญใดจะให้ความสุขได้ยิ่งไปกว่าความรู้ตัวทั่วพร้อมและรอยยิ้มของเรา โดยที่เราไม่ต้องใช้จ่ายใดๆเพื่อของขวัญชิ้นนี้เลย ตอนสุดท้ายของการจัดภาวนาครั้งหนึ่งที่แคลิฟอร์เนีย เพื่อนคนหนึ่งเขียนกวีว่า ฉันทำรอยยิ้มหล่นหายเสียแล้ว แต่ไม่เป็นไร ดอกแดนเดเลียนเก็บรอยยิ้มของฉันไว้ ถ้าเธอทำรอยยิ้มหล่นหายไปแล้ว แต่ยังสามารถเห็นได้ว่าดอกแดนเดเลียนช่วยเก็บมันไว้ให้เธอ สถานการณ์ก็ยังไม่เลวร้ายเกินไปนัก เธอยังมีสติพอที่จะเห็นรอยยิ้มที่นั่นได้ เธอเพียงแต่จะต้องหายใจอย่างรู้ตัว ครั้งหรือสองครั้งเท่านั้น ยิ้มของเธอก็จะกลับคืนมา ดอกแดนเดเลียนเป็นสมาชิกหนึ่งของชุมชนกัลยาณมิตร เป็นมิตรผู้ภักดีที่คอยเก็บยิ้มของเธอไว้ส่งคืนให้ อันที่จริงแล้วสรรพสิ่งรอบตัวเราคอยเก็บยิ้มของเราไว้ส่งคืนเราเสมอ เราไม่จำเป็นที่จะต้องรู้สึกโดดเดี่ยว เราเพียงแต่เปิดตัวออกเพื่อต้อนรับความเกื้อกูลรอบๆตัวเรา และในตัวเราเท่านั้น ดังเพื่อนที่มองเห็นว่าดอกแดนเดเลียนช่วยเก็บยิ้มของเธอไว้ให้ เราก็อาจเรียกรอยยิ้มกลับมาได้ด้วยลมหายใจอย่างมีสติรู้ตัวทั่วพร้อม การหายใจอย่างมีสติ มีวิธีการหายใจหลายอย่างที่เราสามารถนำมาเพื่อทำให้ชีวิตสดใสและชื่นบานได้ วิธีแรกนั้นง่ายมาก เมื่อหายใจเข้าเราก็บอกกับตัวเองว่าหายใจเข้า เรารู้ว่าเรากำลังหายใจเข้า และเมื่อหายใจออกเราก็บอกว่าหายใจออก เรารู้ว่าเราหายใจออก เท่านี้แหละ เรารู้ระลึกว่าลมหายใจเข้า เป็นลมหายใจเข้า ลมหายใจออกเป็นลมหายใจออก เราไม่จำเป็นต้องท่องทั้งประโยคด้วยซ้ำไป เราใช้เพียงคำว่าเข้าและออกก็ได้ วิธีนี้ช่วยให้เราประคองจิตไว้ที่ลมได้ เมื่อเราปฏิบัติไป ลมหายใจของเราจะค่อยๆละเอียดลงด้วย แบบฝึกหัดนี้ไม่ยาก ในเพียงไม่กี่นาที เราจะเห็นคุณค่าของการทำสมาธิ การหายใจเข้าและออกสำคัญมาก และน่าเพลิดเพลินด้วย ลมหายใจของเราเป็นตัวเชื่อมระหว่างกายและจิต บางครั้งจิตของเราคิดถึงสิ่งหนึ่ง แต่กายของเราทำอีกสิ่งหนึ่ง จิตและกายไม่ได้เป็นเอกภาพกัน การรวมจิตที่ลมหายใจเข้าและออก ช่วยให้เรานำกายและจิตกลับมารวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอีกครั้งหนึ่ง การหายใจอย่างมีสติเป็นสะพานสำคัญ สำหรับฉันการหายใจเป็นความเบิกบานที่จะขาดเสียไม่ได้ ฉันฝึกหายใจอย่างมีสติทุกวันในห้องภาวนาเล็กๆของฉัน ฉันเขียนอักษรภาพไว้เป็นประโยคว่า หายใจเถิด เพราะเธอมีชีวิต เพียงการหายใจและการยิ้มสามารถทำให้เราเป็นสุขอย่างยิ่ง เพราะเมื่อเราหายใจอย่างมีสติ เราจะฟื้นตัวอย่างสมบูรณ์ และเผชิญกับชีวิตในปัจจุบันได้ ขณะปัจจุบันสำคัญนัก ต้องถือว่าเป็นเรื่องโชคดีมาก หากเรามีโอกาสหายใจอย่างมีสติเป็นครั้งเป็นคราว ในสังคมที่สับสนวุ่นวายอย่างทุกวันนี้ เราสามารถฝึกหายใจอย่างมีสติได้ ไม่เฉพาะในห้องฝึกสมาธิเท่านั้น หากเราสามารถทำได้แม้แต่ในสำนักงานหรือที่บ้าน หรือขณะขับรถ ขณะนั่งอยู่บนรถเมล์ เราฝึกได้ทุกสถานที่ทุกเวลาตลอดทั้งวัน มีแบบฝึกหัดหลายอย่างที่ช่วยเราหายใจอย่างมีสติได้ นอกจากการหายใจแบบเข้าออกง่ายๆแล้ว เราอาจจะท่องข้อความสี่บรรทัดต่อไปนี้ ในขณะที่เราหายใจเข้าออกได้ด้วย หายใจเข้า กายฉันสงบรำงับ หายใจออกฉันยิ้ม ดำรงอยู่ในขณะปัจจุบัน ฉันรู้นี่คือช่วงขณะอันวิเศษสุด หายใจเข้า กายฉันสงบรำงับ การท่องข้อความนี้เหมือนกับการได้ดื่มน้ำมะนาวเย็นเฉียบในวันที่อากาศร้อนอบอ้าว เราสามารถรู้สึกได้ถึงความเย็นที่แทรกซึมไปทั่วร่างกาย เมื่อฉันหายใจเข้าและท่องข้อความนี้ ฉันสามารถรู้สึกได้จริงๆว่าลมหายใจได้ทำให้กายและจิตสงบรำงับลง หายใจออกฉันยิ้ม เรารู้ว่าการยิ้มสามารถคลายกล้ามเนื้อต่างๆบนใบหน้า การที่เรามีรอยยิ้มอยู่บนใบหน้าเสมอ แสดงว่าเราเป็นนายตัวเราเอง ดำรงอยู่ในปัจจุบันขณะ เมื่อฉันนั่งอยู่ที่นี่ ฉันไม่คิดถึงสิ่งใดอื่น ฉันนั่งอยู่ที่นี่และฉันรู้อย่างชัดเจนว่าฉันอยู่ที่ไหน ฉันรู้ว่านี่คือขณะอันประเสริฐสุด เป็นความเบิกบานที่จะนั่งอย่างมั่นคงและผ่อนคลาย ตามลมหายใจเข้าออกและยิ้ม กลับเข้าสู่ธรรมชาติที่แท้จริงของเราเอง เรามีนัดกับชีวิตในขณะปัจจุบัน ถ้าเราไม่มีความสงบสุขในขณะปัจจุบัน เราจะมีความสงบสุขได้เมื่อไหร่เล่า พรุ่งนี้มะรืนนี้กระนั้นหรือ อะไรขัดขวางเราไม่ให้เป็นสุขในปัจจุบันเล่า เมื่อเราตามลมหายใจ เราอาจเพียงบอกตัวเองง่ายๆว่า สงบรำงับ ยิ้ม ขณะปัจจุบัน เวลาอันประเสริฐสุด แบบฝึกหัดนี้ไม่ใช่เพื่อผู้เริ่มต้นเท่านั้น พวกเราที่ฝึกภาวนามาเป็นเวลา สี่ห้าสิบ ปีก็ยังใช้แบบฝึกหัดนี้กันอยู่ เพราะมันสำคัญมากและง่ายมากด้วย คิดน้อยลง เมื่อเราฝึกหายใจอย่างมีสติ การคิดของเราจะช้าลง และเราจะได้พักจริงๆ เรามักจะคิดมากเกินไปตลอดเวลา การหายใจอย่างมีสติช่วยให้เราสงบและผ่อนคลาย ช่วยให้เราหยุดคิดมากเกินไป หยุดเศร้าโศกกับอดีต และหยุดวิตกกังวลเกี่ยวกับอนาคต อันเป็นอารมณ์สองอย่างที่ครอบงำเราอยู่เสมอ การหายใจอย่างมีสติช่วยให้เราสัมผัสกับชีวิต ซึ่งเป็นสิ่งมหัศจรรย์ในขณะปัจจุบัน จริงอยู่การคิดนั้นสำคัญ แต่การคิดของเราไม่น้อยเลยที่ไร้ประโยชน์ มันเหมือนกับว่าในสมองของเรานั้นมีแถบบันทึกเสียง ซึ่งทำงานอยู่ตลอดเวลา ทั้งกลางวันและกลางคืน เราคิดเรื่องนั้น เราคิดเรื่องนี้ และมันยากที่จะหยุด ถ้าเป็นเครื่องบันทึกเสียง เรากดปุ่มมันก็หยุด แต่เราไม่มีปุ่มที่จะหยุดความคิดของเรา เราอาจจะคิดและวิตกกังวลมากจนไม่อาจหลับลงได้ เหตุการณ์อาจจะเลวร้ายลง หากเราไปหาหมอเพื่อกินยานอนหลับหรือยากล่อมประสาท การหลับแบบนั้นไม่ได้ช่วยให้เราได้พักจริง และถ้าเราใช้ยาพวกนี้ต่อไป เราอาจจะติดยา หากเรายังดำเนินชีวิตอย่างเคร่งเครียดต่อไป เราอาจจะประสบภาวะหวาดผวาและฝันร้าย ตามวิธีหายใจอย่างมีสติ เมื่อเราหายใจเข้าและหายใจออกเราจะหยุดคิด เพราะว่าการพูดในใจว่าเข้าและออกไม่ใช่การคิด เป็นเพียงคำที่ช่วยให้เรามีสมาธิกับลมหายใจ ถ้าเราหายใจเข้าออกแบบนี้สัก สามสี่ นาที เราจะรู้สึกสดชื่นทีเดียว เราจะฟื้นตัวและพบกับสิ่งสวยงามรอบๆตัวเราในขณะปัจจุบัน อดีตผ่านไปแล้ว และอนาคตยังมาไม่ถึง ถ้าเราไม่กลับเข้าหาชีวิตในขณะปัจจุบัน เราจะไม่สามารถสัมผัสกับชีวิตได้ เมื่อเราสัมผัสกับสิ่งที่สดชื่น สงบสุข และเป็นยาสมานแผลใจในตัวเราและรอบๆตัวเรา เราจึงควรเรียนรู้ที่จะทนุถนอม ปกปักรักษา และรดน้ำพรวนดินให้สิ่งเหล่านี้เติบโต ปัจจัยแห่งความสงบเย็นเหล่านี้มีอยู่ให้เราสัมผัสตลอดเวลา เสริมสร้างความรู้สึกตัวทั่วพร้อมในทุกขณะ ค่ำวันหนึ่งในฤดูหนาว ฉันกลับจากออกไปเดินเล่นตามเนินเขา และพบว่าประตูหน้าต่างของกุฏิที่พักถูกลมพัดเปิดออกหมด ตอนออกไปฉันไม่ได้ปิดไว้แน่นหนาพอ ลมหนาวจึงพัดเข้ามาทำให้ประตูหน้าต่างเปิดออก กระดาษบนโต๊ะทำงานก็ปลิวกระจายทั่วห้อง ฉันปิดประตูหน้าต่างทันทีและจุดตะเกียงขึ้น จากนั้นก็เก็บกระดาษจัดให้เข้าที่บนโต๊ะทำงานอย่างเรียบร้อย แล้วก็จุดเตาผิงไฟขึ้น ในไม่ช้า ท่อนฟืนที่ลุกไหม้ก็นำความอบอุ่นมาสู่ห้องพัก บางครั้งเรารู้สึกเหนื่อยล้า หนาวเย็น และเปล่าเปลี่ยวท่ามกลางฝูงชน เราอาจจะอยากถอยออกมาเพื่ออยู่ตามลำพัง เพื่อจะได้รู้สึกอบอุ่นขึ้นอีกครั้ง เหมือนที่ฉันปิดหน้าต่างแล้วนั่งอยู่หน้าเตาผิง ปลอดภัยจากลมหนาวและอากาศชื้นภายนอก ตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราคือหน้าต่างสู่โลกภายนอก บางครั้งลมก็พัดเข้ามาตามหน้าต่างเหล่านี้อย่างรุนแรง ทำให้ภายในของเราหวั่นไหวปั่นป่วน พวกเราบางคนปล่อยให้หน้าต่างของเราเปิดอยู่ตลอดเวลา ปล่อยให้รูปเสียงกลิ่นรสของโลกรุกรานแทรกแซงเข้ามา และเปิดให้เห็นตัวตนอันบอบช้ำเศร้าโศก เรารู้สึกหนาวเหน็บเดียวดายและหวาดกลัว เธอเคยพบตัวเองดูรายการโทรทัศน์อันน่าทุเรศ แต่ก็ไม่สามารถปิดมันได้ใช่ไหม เสียงอันชวนให้หงุดหงิด การระเบิดกึกก้องของปืนไฟที่รบกวนโสตประสาท แต่เราก็ไม่ลุกขึ้นไปปิด ทำไมเธอถึงทรมานตัวเองอย่างนี้ เธอไม่อยากปิดหน้าต่างบ้างหรือ เธอกลัวความวิเวกใช่ไหม กลัวความเปล่าดายและเปลี่ยวเหงา เมื่อต้องเผชิญหน้ากับตัวเองตามลำพังใช่ไหม ดูรายการโทรทัศน์ที่เลว เราก็กลายเป็นรายการนั้น เราเป็นสิ่งที่เรารู้สึกและรับรู้ ถ้าเราโกรธเราคือความโกรธนั้น ถ้าเรารักเราก็เป็นความรักนั้น ถ้าเราดูยอดเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะ เราก็เป็นยอดเขานั้น เราจะเป็นอะไรก็ได้ตามที่เราต้องการ ฉะนั้นทำไมเราจึงยอมดูรายการโทรทัศน์ชั้นเลว ที่สร้างโดยนักสร้างที่ต้องการกระตุ้นอารมณ์ความรู้สึกของผู้คน เพื่อหาเงินอย่างมักง่าย รายการที่ทำให้หัวใจของเราเต้นแรง กำมือเกร็ง พอดูเสร็จเราก็หมดแรง ใครกันที่อนุญาตให้สร้างรายการพวกนี้ขึ้นมา และยอมให้เด็กๆดูด้วย พวกเราเองนี่แหละ เราสยบยอมมากเกินไป เรายอมง่ายๆที่จะดูอะไรก็ได้ที่อยู่บนจอ พวกเราเหงาเกินไป ขี้เกียจเกินไป เหนื่อยหน่ายเกินไปที่จะสร้างชีวิตของเราเอง เราเปิดโทรทัศน์แล้วก็ปล่อยมันไว้แบบนั้น ปล่อยให้ใครก็ไม่รู้มาจูงจมูกเรา ปั้นเรา แล้วก็ทำลายเรา การปล่อยตัวแบบนี้ทำให้ชะตาชีวิตของเราอยู่ในมือคนอื่น ซึ่งอาจจะกระทำการแบบไม่รับผิดชอบก็ได้ เราจะต้องตระหนักรู้ว่ารายการไหนให้โทษ รายการไหนเป็นประโยชน์ต่อระบบประสาท สมอง และหัวใจของเรา แน่นอนว่าฉันไม่ได้หมายถึงโทรทัศน์เท่านั้น รอบตัวเรามีสิ่งล่อจูงมากมายสักเท่าไหร่ ซึ่งสร้างทำกำหนดขึ้นโดยผู้คนทั้งหลายและตัวของเราเอง ภายในวันเดียวเราหลงไหลไร้สติและฟุ้งซ่าน กี่ครั้งเพราะสิ่งเหล่านี้ เราจึงต้องระวังอย่างยิ่งในการควบคุมรักษาชะตาชีวิตและสันติสุขของเรา ฉันไม่ได้หมายความว่าเราจะปิดหน้าต่างอย่างสิ้นเชิง เพราะสิ่งที่เราเรียกว่าโลกภายนอก ก็มีความมหัศจรรย์หลายประการ เราสามารถเปิดหน้าต่างสู่สิ่งมหัศจรรย์เหล่านี้ และมองทุกอย่างอย่างรู้เท่าทันด้วยความรู้ตัวทั่วพร้อม ไม่ว่าเราจะนั่งใกล้ธารน้ำใสไหลเย็น นั่งฟังดนตรีอันไพเราะ หรือดูหนังชั้นดี เราก็ไม่จำเป็นต้องปล่อยตัวปล่อยใจไปหมดสิ้นกับธารน้ำ ดนตรีหรือภาพยนตร์ เราดำรงความรู้ตัวและรู้ลมหายใจของเราไว้ได้ ด้วยดวงตะวันแห่งความรู้สึกซึ่งฉายโชนอยู่ในตัวเรา เราย่อมหลีกเลี่ยงอันตรายต่างๆได้เป็นส่วนมาก ธารน้ำจะดูใสสะอาดขึ้น ดนตรีจะฟังไพเราะเสนาะโสต และจิตใจของคนทำหนังจะปรากฏชัดแก่เรา ถ้าเราเป็นนักภาวนาหน้าใหม่ เราอาจจะต้องการออกจากเมืองไปอยู่ตามชนบท เพื่อช่วยให้เราปิดหน้าต่างลงชั่วคราวจากสิ่งรบกวนใจต่างๆ ในชนบทนั้นเราสามารถเป็นหนึ่งเดียวกับป่าอันสงบเงียบ สามารถฟื้นฟูและค้นพบตัวเองขึ้นใหม่ โดยไม่ต้องถูกกวาดต้อนให้ล่องลอยไปด้วยพายุฝุ่นของโลกภายนอก ป่าที่สงบและสดชื่นช่วยให้เราดำรงสัมปชัญญะ ความรู้ตัวทั่วพร้อมไว้ได้ และเมื่อสัมปชัญญะหยั่งรากดีแล้ว เราก็สามารถดำรงความรู้ตัวทั่วพร้อมไว้ได้อย่างไม่คลอนแคลน แส่ส่าย ถึงตอนนั้นเราอาจนึกอยากกลับมาอยู่ในเมืองโดยไม่ต้องทุกข์ทรมานเหมือนเมื่อก่อน แต่บางทีเราก็ไม่อาจหนีจากเมืองไปได้ เราจำเป็นต้องหาน้ำพุแห่งความสดชื่นและสงบเย็น เพื่อรักษาเยียวยาชีวิตท่ามกลางสังคมอันสับสนวุ่นวายนั่นเอง เราอาจจะนึกอยากไปหาเพื่อนดีๆสักคนที่พอจะปลอบใจเราได้ หรือไปเดินเล่นในสวนสาธารณะเพื่อชื่นชมต้นไม้และสายลมเย็นอ่อนๆ ไม่ว่าเราจะอยู่ในเมือง บ้านนอกหรือในป่าเขา เราจำเป็นต้องรักษาตัวเราเอง โดยเลือกสิ่งแวดล้อมอย่างระมัดระวัง เพื่อเสริมสร้างสัมปชัญญะของเราในทุกขณะจิต กลับมาติดตามรับฟัง สันติภาพทุกย่างก้าว ของท่านติช นัทฮันห์ จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังและสวัสดีค่ะ